พี่ฟู่ พี่ฟู่จะไปสนใจมันทำไม เรื่องนี้ผมรู้ตั้งนานแล้ว ไอ้หยงอะมันโง่เอง ผมบอกมันแล้ว อย่าเพิ่งเอาเงินไปให้พนักงาน ให้เอาเงินไปหมุนก่อน มันก็ไม่ฟัง ทีนี้เกิดเรื่องจนได้ สมน้ำหน้า
มึงรู้ตั้งนานแล้วแต่มึงไม่บอกพี่ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันนุ้ย เงินมันหมุนไม่ทัน มึงช่วยมันหน่อยจะเป็นไรวะ
โหพี่ฟู่ พี่ฟู่เลิกโมโหได้ละ พี่จะให้ผมเอาเงิน5 ล้านไปช่วยคนอย่างไอ้หยงเนี่ยนะ คนโง่อย่างมันอ่ะ พี่จะช่วยก็ช่วยเถอะ ผมไม่เอาด้วยหรอก
เชน พี่ผิดหวังในตัวมึงจริงๆว่ะ มึงคงลืมไปแล้วใช่ไหม ว่าหยงมันเคยช่วยมึงยังไง เดี๋ยวกูจำได้
พี่ฟูครับ พี่ฟูต้องช่วยเหลือไอ้เชนนะครับ ถ้าพี่ฟูไม่ช่วยเหลือมัน มันเจ๊งแน่
พี่มีธุระพี่ต้องรีบไป
พี่ฟูครับ ผมว่าผมขอร้องเลยครับ ช่วยไอ้เชนอยู่ครับ
มึงลุกขึ้นมาก่อน ทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ช่วยช่วยช่วยกูช่วยก็ได้
ขอบคุณครับพี่
เชน คนอย่างมึงอ่ะ ไม่เหมาะที่เป็นเพื่อนกับพวกกู กูจะคิดซะว่าไม่เคยมีเพื่อนอย่างมึง มึงออกไปจากออฟฟิศกูเลยนะ เอาไปกัน
มึงไม่ต้องมาห้ามกู <laughs> เรื่องของกูเว้ย แต่ในตอนนี้มึงเป็นคนที่เข้าใจกูมากที่สุดแล้ว <laughs> มีอะไรวะ เออนะ ก็รู้อยู่ว่ากูทำอะไรอยู่อะ มึงไปไกลๆเลย พี่โฟ นี่พี่จะมาสมน้ำหน้าผมใช่ไหม
หยง เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมมึงไม่บอกพี่วะ นี่มึงยังเห็นกูเป็นพี่ไหมวะ
พี่โฟ ผมจะบอกให้นะ เงิน5 ล้าน เงินตั้ง5 ล้าน <laughs> เราดูสภาพผมตอนนี้สิ จะมีคนโง่ที่ไหนกล้าเอาเงิน5 ล้านมาให้ผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมแค่ไม่เหลืออะไร <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
มึงมีสติหน่อยได้ไหม เงิน5 ล้าน ทำให้ชีวิตมึงต้องพังเลยเหรอ ชีวิตคนน่ะมันมีขึ้นมีลงเว้ย มึงล้มแล้ว มึงต้องลุกขึ้นให้ได้ เอาความผิดพลาดครั้งเนี้ย มาเป็นแรงผลักดัน ให้มันลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เอาไปสิ นี่เป็นเงินที่พี่กับการรวบรวมมาให้มึง มึงยังจำที่มึงคุกเข่าให้พี่ได้ไหม กูนับถือใจมึงตั้งแต่วันนั้น ถือว่ามึงเป็นน้องพี่คนหนึ่ง ตอนนี้มึงอย่าให้เพื่อนเนรคุณมึงมาดูถูกมึงได้ ยง มึงมองกู มองตากูสิ มึงจำไว้เลยนะ ต่อให้มึงล้มอีกกี่ครั้ง พวกกูก็จะอยู่เคียงข้างมึงเสมอ มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงลุงเดี๋ยวลุงลุง
เฮียแม่งใครมาชนรถกูวะ เฮ้ยเด็กโบกรถมาเนี่ย
มีอะไรเหรอครับ
มึงมาดูนี่
ให้ผมขอดูหน่อยครับ โอ้พี่แผลลึกอยู่นะครับ
นี่มึงดูรถยังไงเนี่ยรถกูโดนเฉี่ยวมึงต้องรับผิดชอบนะเว้ย
ได้ไงครับพี่ใครเป็นคนชนพี่ก็ไปหาคนนั้นสิครับ นี่ลุง นี่ลุงจะกลับไปทำไมอีกอะ ลุงไปชนรถเขา เขาจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วนี่ลุงมีปัญญาจ่ายเขาเหรอ เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ผมไม่มีเงินให้ลุงยืมหรอก นี่ลุงฟังผมนะ ลุงไม่ต้องกลับไปแล้ว ลุงก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ๋อนั่นไงพี่ คนที่ชนรถพี่อ่ะนั่นไงนั่นไง
ลุงชนรถผมแล้วคิดจะหนีใช่ไหม มานี่มานี่ อีลอย นี่ลุงเป็นคนเฉียวใช่ไหม แล้วทีนี้จะเอาไงเนี่ยทำไมขับรถไม่รู้จักระวังเลย
ลุงมีเงินอยู่แค่นี้
เงินแค่นี้จะไปพออะไร
ลุงมีเงินติดตัวแค่นี้จริงๆ ลุงขอโทษนะ
เงินแค่นี้จะไปพออะไร รู้ไหมรถนี่ราคาเท่าไหร่
พี่คะ ลุงแกเก็บขวดขาย วันหนึงก็ขายได้แค่ไม่กี่ตังค์ พี่ก็อย่าเอาเรื่องลุงแกเลย สงสารแก
ใช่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 
นะพี่นะ
คุณก็พูดได้สิ นี่มันไม่ใช่รถคุณ ถ้าเป็นรถคุณคุณจะพูดอย่างนี้เหรอ ต้องมาเสือกเลยนะ อ่ะ เอาไงลุง ไม่มีเงินใช่ไหม เอาเงินนี้คืนไปนี่มึงเจอกู
พี่ใจเย็นพี่
พี่คะพี่ค่ะพี่ พี่ใจเย็น
พี่ใจเย็นก่อนพี่
พี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อน
ถือว่าเจ้ากันนะลุง วันหลังก็ขับรถระวังหน่อยล่ะ